Good morning.
คุณผู้ชมคะสำหรับการเลือกนะคะ ฝึกให้เด็กๆเนี่ยรับประทานอาหารเช้า คุณผู้ชมควรจะทำในระยะแรก ๆ เลยนะคะ ฝึกให้เป็นกิจวัตรประจำวัน เพราะอาหารเช้านะคะ ถือว่าเป็นอาหารมื้อสำคัญ เทียบเท่ากับอาหารทุก ๆ มื้อเลย เพราะว่าเป็นอาหาร หนึ่งใน สาม มื้อค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆ บางคนนะคะ ไม่ชอบรับประทานอาหารมื้อหนัก อย่างเช่น ข้าวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ควรที่จะหาสลัดไก่นะคะ หรือว่าแซนด์วิชทูน่าให้ทานก็ได้ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะไปชมสาระดีๆเติมสมองกันบ้างดีกว่านะคะ จะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดใช้แผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ อาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์หอประชุมกองทัพเรือ โดยมีปลัด ยี่สิบ กระทรวง หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากภาครัฐ องค์การระหว่างประเทศ และผู้แทนภาคเอกชนและภาคประชาชน เข้าร่วมในพิธี พร้อมทั้งได้จัดปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ แผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ สาม มีความพิเศษที่รวมเอาข้อเสนอแนะที่ได้รับจากกลไกตามสนธิสัญญาสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นภาคกลไก Universal Periodic Review หรือ ยู พี อาร์ มาพิจารณาประกอบกับสภาพปัญหาและสถานการณ์จริงภายในประเทศ โดยครอบคลุมประเด็นสิทธิมนุษยชนใน สิบเอ็ด ด้าน เช่น ด้านกระบวนการยุติธรรม สาธารณสุข การศึกษา เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย สิบห้า กลุ่มที่มีความเปราะบาง ต่อการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน เช่น กลุ่มผู้เสียหาย เด็ก สตรี คนพิการ ผู้ใช้แรงงานเกษตรกร
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหวังว่าสาระความรู้ความบันเทิงในวันนี้นะคะ คงจะเต็มอิ่มกันในหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ เพราะว่าเราคัดสรรสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชม เพื่อยามเช้าของคุณผู้ชมนะคะ จะได้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยละค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ Good Morning ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Good morning.